มาพบกันอีกครั้งกับช่วงทำ damage ไปกับน้องเฮกี้นะคะ น้องเฮกี้หรือน้องกีกี้หรือว่าน้องไซรัสหรือน้องเกกี้และน้องติ่งเกาหลีนะคะ <laughs> นางมีชื่อเล่นหลายชื่อมากสำหรับน้องไซรัสตัวนี้นะคะ ก็สำหรับเซิร์ฟไทยยังไม่มานะคะ ก็รอกันไปก่อนนะสำหรับเซิร์ฟ NA มาแล้วเพิ่งเพิ่งเป็นมาตัวล่าสุดนะ แล้วเดี๋ยวต่อไปก็คงจะรออัพดีเดียกันต่อไป โอเคค่ะสำหรับไซรัสเนี่ย การทำ damage มีไม่ยากเลยนะคะ ก็ง่ายๆอ่าเวลาเรา skill Phantom Charge ค่ะ Phantom Charge ของเฮกี้เนี่ยแรงมาก Phantom Charge คืออะไร ก็คือไอ้ที่เราเก็บ stack มีดอะ stack มีดแล้วปาใส่อะไหนวะ นี่นี่ Phantom Charge อันนี้ อ่าหนึ่งสองสามปั๊บปั๊บนั่นคือมีดที่เป็นบินอยู่รอบตัวเราอะมันแรงนะคะมันแรงนะคะ อ่าทีนี้เทคนิคการทำให้เราเก็บมีดได้หกเล่มเร็วๆเนี่ย คือการกดคลิกซ้าย คลิกซ้าย คลิกคลิกซ้ายสามครั้งหนึ่งสองสามขึ้นแสงสีฟ้าแล้วคลิกซ้ายอีกครั้งหนึ่งสังเกตไหมคะว่ามันจะมีสามเม็ดอะซุบใส่กล้อง อ่าหนึ่งสองสามถ้าเราคลิกธรรมดา ไม่มีแสงถูกไหมคะ เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามปั๊บขึ้นแสงคลิกขวาต่อ อ่า มันจะเป็น smash สี่นะคะ เนี่ยระหว่างเนี้ยฮิตเนี่ยจะได้หกเม็ดละหนึ่งสองสามปั๊บสามการนับ Phantom Shard นับอย่างนี้ค่ะ คลิกทุกครั้งที่คลิกซ้ายจะได้ Phantom Shard หนึ่งเม็ดหนึ่งสองหนึ่งสองสามอ่ะเฮ้ยหนึ่งสองสามสามเป็นหกค่ะ นับอย่างนี้นะคะหนึ่งสองสามสามอืมแต่ถ้ากดไม่ติดจะเป็นหนึ่งสองสามสี่เอาเฮ้ยกดเสือกกดติดสองสามโทษค่ะมันความเคยชินมันกดติด ถ้าไม่กดสีฟ้ามันจะได้แค่สี่เม็ดค่ะ เราจะต้องมาคลิกซ้ายสองครั้งทำให้เสียเวลานะคะ เราต้องพยายามกดให้ได้หกเม็ดรวดเดียวค่ะหกเม็ดรวดเดียวนะคะ มันจะทำให้ดำทำ ดี พี เอส ได้ดีมากสำหรับเฮกี้นะคะ เพราะว่านางเนี่ย damage จัดนะ ของไม่ต้องเยอะมากเนี่ย damage จัดเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ถือว่าโหดอะเออ ดี พี เอส เราก็ให้อยู่ที่ประมาณแปด แปดคะแนนเลยล่ะ เจ็ดแปดคะแนนเลยล่ะ แรงแรงเล่นง่ายด้วย สไตล์การหลบนะคะ ในการหลบของเฮกี้เนี่ยก็ขี้โกงมาก สามารถ dodge ทะลุตัวบอสได้ค่ะ dodge แบบฟึบข้ามตัวไปเลย เหมือนเราเป็นวิญญาณนะคะ ชู่เราเป็น phantom นะคะงอก็ขี้โกงดีนะอ้อยอ้อยอ้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย bug ตกน้ำเฉยเลยบ้าเอ้ยเอาละนี่แล้วก็สู้กับตัวเดิมนะคะ ซ้อมเมียทุกวันค่ะ ซ้อมเมีย ซ้อมเมียได้เอาเงินนะคะ ปั๊บหนึ่งสองสามตะกี้ตีไม่โดนเลยได้แค่ห้าเม็ดนะคะหนึ่งสองสามปั๊บ นี่หกปุ้งเข้าไป สังเกต damage ไหมคะ ไอ้ damage สีทองนั่นแหละค่ะ มาจากตัว Phantom Charge สามปุ๊บ อ่าหกเม็ดหกเม็ดได้แล้วหกเม็ดยิงค่ะ และเฮกี้เนี่ย ถ้าอยากเล่นแบบ stamina ไม่หมดนะคะ จะต้องห้ามโดนโจมตีนะคะ จะเห็นใน buff Phantom Force ไหมคะ ตอนนี้ขึ้นถึงระดับสี่ละ ถ้าเราไม่โดนตีไปเรื่อยๆเนี่ย เก็บไปเรื่อยเนี่ยห้าละห้าแล้ว เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเป็น stack สีแดงค่ะ พัวเดี๋ยวนะ รอดูก่อน หนึ่ง สอง สาม นี่ stack สีแดงและ Phantom Force Heal นะคะ จะเป็นตัวที่ทำให้เราดี stamina เรื่อยๆ ขี้โกงนะ ขี้โกงเนี่ยพันกว่า แรงมาก แต่เมื่อไรที่โดนตีนะคะ สถานะ Phantom Force จะเปลี่ยนค่ะ มันจะเปลี่ยนเป็นสาม stack ไอ้ skill มี Phantom Heal Phantom Shield อ่า แต่ตัวนี้ที่ดีที่สุดคือตัวนี้นะคะ ชอบมาก Phantom Force Heal ค่ะ stamina ไม่หมดใช้ได้เรื่อยๆ นั่นเองนะคะ วาบวาบฟาบแล้วก็เฟอมตะนะแล้วก็เทคนิคการทำ damage อย่างหนึ่งก็คือไอ้มีดท่าเนี่ยค่ะ ชื่อท่าว่าอะไรวะ Execution เลนะคะ เลเลหรือรอก็ไม่รู้ เลนั่นแหละ ที่แปลว่าแบบเออ ไม่ใช่ <laughs> ท่านั้นนะคะ หลังจากที่เราเปิดยัดใส่มอนไปครั้งหนึ่งเนี่ย เราจะต้องเก็บ stack ก็คือคุณจะต้องยิง Phantom Charge ยี่สิบ เม็ดนะคะ เป็นการเก็บ stack พอครบ ยี่สิบ เม็ดปุ๊บ ใช้กดใช้ไอ้ท่า execution อีกรอบหนึ่งนะคะ จะปล่อยมีด ยี่สิบ เล่มตุ้มลงไปใส่มอนนะคะ damage ราวๆ สองหมื่น กว่าๆ แรงมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ระหว่างการ combo ไปอย่างเงี้ยให้เราเปิด skill โซเดนไปด้วยค่ะ โซเดนคือ skill ดูดเลือดนะคะ แล้วดูดเป็นวงด้วย เพื่อนที่อยู่ในวงทั้งหมดจะได้รับสถานะดูดเลือด ซึ่งดูดแรงมากนะคะ เพื่อนคือแทบเลือดเต็มอ่ะ ถ้าเกิดเล่นเฮิร์กโดนโดน buff อันนี้เข้าไปนะโหสบายเลือดเต็มนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมี skill ตัวนี้ใช้เมื่อไหร่ Eruption Shield นะคะ ใช้ตลอดนะคะ มันจะเป็นการรีเลือด ตราบใดที่เรายังไม่ถูกโจมตีเราก็จะรีเลือดเรื่อยๆค่ะ เนาะ เนี่ยเนี่ยมารีเลือดเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะโดนโจมตีโล่ถึงจะแตก แถมยังมาช่วยเรา อ่า นี่เห็นปะโดน damage จากการตีเมียแค่ สองพัน นะคะ เอ้ยพันกว่าๆ ทั้งที่ defense น่ะแค่ ห้าพันแปดร้อย defense น้อยมาก เพราะมีเกาะบาร์นั่นแหละช่วย แต่มันก็ช่วยแค่ครั้งเดียวนะคะ ครั้งต่อไปก็ไม่รับประกันชีวิตแล้วนะคะ ทีนี้ก็อีก buff หนึ่งค่ะ buff นี้ก็เปิดและยืนในวงตลอดค่ะ เป็น buff ชื่อว่า Impulse Zone นะคะ เป็น buff ช่วยเพิ่มการรีอัตราการรี stamina นั่นเอง ก็คือเราจะมีสอง skill นี่ไงสังเกตป่ะ พอแตงโดนตีเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะเปลี่ยนจาก Phantom Heal เป็น Phantom Force แล้ว จะบวก damage แทน ซึ่งไม่ได้ต้องการขนาดนั้น อยากได้รี stamina มากกว่า เราก็จะต้องไม่โดนตีไปเรื่อยๆค่ะ พอครบ สามสิบ วิมันก็จะเปลี่ยนสถานะเอง สิบห้า วิ สิบห้า วิมากกว่า ไม่รู้กี่วิอะประมาณนั้น มันจะเปลี่ยน stat นะคะ เป็น stat อย่างอื่น ว้าปึ๊บ dodge ไง สู้ไม่ยากนะคะ dodge dodge สวนแม่งเลยค่ะ เห็นปะก็อาจจะมีโดนบ้าง เพราะว่าระยะโจมตีของเมียเนี่ยค่อนข้างกว้าง อุ้ย ชี้หาย ก็ทานแม่งเลยค่ะงอที่กลับร่างได้ด้วยทันทีนะคะ จบละ จบดันละ วิธี break off เฮกี้ก็จะเป็นท่า smash สองนะคะ เนี่ย ใช้ smash สองปาใส่ไปเรื่อย เดี๋ยวก็เบรก ปั๊บปั๊บมันไม่เบรกสักทีนะคะ อ่ะ break off แล้ว ถ้า smash สองเฮกี้เบรกได้นะคะ เป็นการกดปามีดใส่ปั๊บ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 ไปเรื่อยติด break off เองของมัน ไม่ยากนะคะ เล่นง่าย การ dodge คลิกขวาเนี่ย dodge คลิกขวาก็เป็นการสร้างระยะอ่าระยะการ dodge อ่ะให้เรา dodge พ้นการโจมตีเช่นกันนะคะ มีประโยชน์ค่ะ สมควรแก่การใช้อย่างเงี้ยปึ๊บมาปึ๊บ dodge ทะลุตัวคลิกขวาค่ะเห็นปะ ตะกี้เรา dodge นะคะ ถ้าเราปาโดนตะกี้เมียมันตกกำแพงไปละตะกี้เสือกปาไม่โดนนะคะ เอาทางนู้นก็ได้ทางนู้นก็ได้มากำแพงไหนก็ได้มาลาลูก เฮ้ยเสียเวลาจริงๆเลยนายเนี่ย อันนี้ มาแล้ว กุ๊ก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  <laughs> ก็เป็นบอสที่น่าเบื่อตัวหนึ่งนะคะ คือมันไม่ยอมตกกำแพงง่ายๆนะคะปุ๊บโอ้ยมีดปาไม่โดน อือหล่นเดี๋ยวเฮ้ย <laughs> ไอ้เหี้ย จะตกเองไหมวะ เดี๋ยววะ เฮ้ย เอ้ย ได้แล้ว <laughs> ตัวนี้ dodge ทะลุบอสได้นะคะ นี่คือข้อดีของเฮกินะคะ ก็สำหรับการทำ ดี พี เอส ของเฮกิก็มีเท่านี้แหละ เล่นง่าย เล่นง่าย แต่พยายามเวลาเรา smash สี่เราจะมีการขาตายชั่วขณะ ระวังนะคะ ไอช่วงขาตายนั่นแหละคือช่วงที่ใช้ให้ระวัง บอสโจมตีมาก็พยายามอย่าเอาท่านี้สวนนะคะ คุณอาจจะตายได้เพราะว่ามันเป็นท่าขาตายค่ะ น่ากลัวมาก อย่าใช้นะคะ อย่าใช้ แต่ถ้ามันเป็นท่าทำ ดี พี เอส นั่นแหละ แต่ถ้ามีโอกาสก็อย่าไปใช้ให้มันโดน ให้มันขาตายแล้วโดนโจมตีอะค่ะ ง่ายๆ เออ เล่นระวังระวังนะคะ เฮกี้เป็นตัว ดี พี เอส สูงค่ะ เล่นง่ายด้วย ว้า ความยากในการเล่นนะคะ ก็ให้ง่ายก็ประมาณให้สองดาวแล้วกัน เล่นง่ายนะคะ สองดาวเราให้ ดี พี เอส ก็ได้ระดับต้นๆด้วย แล้วก็การ dodge เนี่ยเอาไปเลยสิบคะแนนนะคะ สิบเก้าถึงสิบคะแนนนี้แล้วแต่คนเล่นนะคะ dodge ได้ดีค่ะ โอเคค่ะ สำหรับก็ ดี พี เอส เฮกี้ก็จบลงเท่านี้นะคะ พบกันวิดีโอหน้าค่ะ บาย